ทุกคนรู้หรือไม่ว่าต้นไม้ที่สูงใหญ่แข็งแกร่งและมีอายุยาวนานถึง 100 ปี พร้อมทั้งกลิ่นดอกที่หอมแรงจนทำให้ทั้งเมืองต้องสะท้าน นั่นก็คือ พญาสัตบรรณนั่นเอง เราจะพูดถึงพญาสัตบรรณต้นไม้ที่ช่วยลดโลกร้อน เติบโตสูงภายในไม่กี่ปี ทำหน้าที่เป็นฟองน้ำดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ และยังช่วยลดมลพิษในเมืองได้อย่างไร้เทียมทาน พญาสัตบรรณ สัตบรรณหรือตีนเป็ด ชื่อทางวิทยาศาสตร์คือ Alstonia scholaris เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่มีความสูงประมาณ 12-20 เมตร อยู่ในวงศ์ Apocynaceae มีถิ่นดั้งเดิมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และพบได้ในทุกภาคในประเทศไทย ลักษณะของพญาสัตบรรณเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ สูงได้ถึง 12-30 เมตร ลำต้นเปลาตรง เปลือกต้นมีสีเทาและมีรอยแตกเป็นร่องลึก ใบออกเป็นวงรอบข้อ 5-8 ใบ ใบเป็นรูปรีแกมขอบขนาน ผิวใบด้านบนมีสีเขียวเข้มและเป็นมัน ดอกของพญาสัตบรรณมีขนาดเล็ก สีขาวอมเขียว มีกลิ่นหอมแรงออกเป็นช่อที่ปลายกิ่งในช่วงฤดูหนาว ผลของพญาสัตบรรณมีลักษณะเป็นฝักคู่ รูปทรงยาว แห้งและแตกออกเมื่อแก่ ประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจและการใช้ประโยชน์ การใช้ไม้เนื้อไม้ของพญาสัตบรรณมีสีขาว เนื้อเบานิยมนำมาทำเฟอร์นิเจอร์ทำกระดาษ และทำไม้แปรรูป เนื่องจากไม้พญาสัตบรรณมีความอ่อน จึงเหมาะสำหรับงานที่ไม่ต้องรับน้ำหนักมาก การใช้ประโยชน์ทางยา พญาสัตบรรณมีสรรพคุณทางยา ส่วนของเปลือกถูกใช้เป็นยาบำรุงร่างกาย ใช้รักษาโรคมาลาเรีย นอกจากนี้ใบและยางของต้นนี้ยังสามารถต้านเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราได้อีกด้วย ถิ่นกำเนิดและการแพร่กระจายพันธุ์ พญาสัตบรรณเป็นไม้พื้นเมืองในภูมิภาคเอเชียใต้ และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่น อินเดีย ศรีลังกา ไทย พม่า และมาเลเซีย การแพร่กระจายพันธุ์ พบตามป่าเบญจพรรณและป่าดิบชื้นที่มีความสูงระดับปานกลาง มักปลูกเป็นไม้ประดับและไม้ให้ร่มเงาตามถนน ในสวนสาธารณะประเทศไทยพบได้เป็นจำนวนมาก ความสำคัญทางวัฒนธรรมและสังคม ความเชื่อทางวัฒนธรรม ในหลายพื้นที่ต้นพญาสัตบรรณเป็นสัญลักษณ์ของความสูงส่งและการให้ร่มเงา มีการปลูกในวัดและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เชื่อว่าต้นนี้นำความสงบและความอุดมสมบูรณ์มาให้ ความเชื่อทางภูมิศาสตร์ บางพื้นที่เชื่อว่าพญาสัตบรรณเป็นต้นไม้ที่ช่วยปกป้องคุ้มครองหมู่บ้าน และพื้นที่ใกล้เคียงเนื่องจากความสูงและความแข็งแกร่งของต้น ทางสิ่งแวดล้อมนะคะ พญาสัตบรรณอย่างที่เคยพูดไปต้นคลิปว่า การดูดซับมลพิษ ซึ่งต้นพญาสัตบรรณมีความสามารถในการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์และปล่อยออกซิเจนออกมามาก ทำให้เป็นต้นไม้ที่เหมาะสมสำหรับการปลูกเพื่อปรับปรุงคุณภาพอากาศในเมือง ปัญหาจากการปลูกพญาสัตบรรณในเมืองนะคะ กลิ่นของดอกมีหอมแรงในช่วงที่บานในฤดูหนาวนะคะ บางคนอาจจะเกิดอาการแพ้ไม่ชอบกลิ่นของมัน ซึ่งอาจก่อให้เกิดความไม่สบายใจต่อผู้อยู่อาศัยใกล้กับต้นพญาสัตบรรณนะคะ และขนาดของต้น เนื่องจากต้นพญาสัตบรรณมีขนาดใหญ่และโตเร็ว อาจมีปัญหาเรื่องรากชอนไชทำลายพื้นและโครงสร้างใต้ดิน และทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ เราได้มาจากหนังสือสารานุกรมสมุนไพรเล่มที่ 1 สมุนไพรสวนสิรีรุกขชาติ